เหลสวีดัสสวัสดีค่ะ everybody วันนี้ Minnie จะมาสัมภาษณ์น้องนิว น้องนิว บ้านน้องนิวมีของเล่นบ่
บัว
เป็นหยังคือบ่มี
เดี๋ยวนึก
ฮะ
เรียนไว้
เมียนไว้
ครับ
มีหยังให้เล่นแหน่บอกให้ฟังดู
บ่มีหยัง
บ่มีหยังเลย
ครับ
เอาแล้วรถน้องนิวดิไปไส โอ้ จักรยาน มันมีซื้อบ่จักรยานนะ
บ่มีเสือ
บ่มีซื้อผู้ใดซื้อให้
ที่เอามาแต่เอียนเป่าเวียง
ป๊าด ถีบไปไสได้ถีบไปหน้าได้บ่เนี่ย อ๋อคือไปถีบไปหน้าคือบ่ได้ฮะ ถีบไปหน้าบ่ได้บ่
หล่อมาหล่อ มือนั้นร้อนเอ็งเปียก
ป๊าดจักรยานสมีล้อแตกพุ่นติ
ครับ
น้องนิวโตใหญ่บ่ครับ
บัว
เอ้า
ปอนี่สูบลมไอ้แกนแกนแล้วนี่กี้ว่าอ่อน เรามันกระแตกเอาเอง
แตกเอาเอง
ครับ
ป๊าด น้องนิวเห็นกล่องบ่เนี่ย เห็นบ่รอบ่เบิ่งหน้าเจ้าของดู นิวรอบ่ครับ นี่ว่าเจ้าของรอบ่ครับ คักปานนั้นแล้วเนาะนิวเนาะ <laughs> นิวรออยู่แม่นบ่รอได้ไผรอได้พ่อหรือรอได้แม่
ก็เลยพ่อ
ป๊ารอได้พ่อบ่
ครับ
เออ เขาบอกว่าเขาหล่อได้พ่อเขา Amazing เด็กมากเลย ฉันไม่พูดเยอะนะ บ๊ายบายแค่นั้นแหละ ว่าฉันจะเฮเดจุ๊บจุ๊บ